คำพูดหวาน กับคำพูดจริง อะไรทำให้คนเชื่อมากกว่ากัน คนที่ดูดีอาจไม่ดีจริง ส่วนคนที่ดูไม่ดี อาจเป็นคนที่รักเราที่สุด คนจริงใจไม่ชนะทุกครั้ง แต่จะชนะใจคนที่ควรค่าจริงๆ ทำไมคนไม่จริงใจ แต่ภายนอกดูเหมือนจริงใจ คนถึงเชื่อมากกว่าคนที่จริงใจ คนไม่จริงใจมักรู้วิธีพูดให้ถูกใจมากกว่าพูดความจริง คนเหล่านี้อาจจะพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายอยากได้ยินไม่ใช่สิ่งที่ควรรู้ สร้างภาพลักษณ์ดีเกินจริงจนดูน่าเชื่อถือ ใช้คำพูดหวาน พูดเก่งโน้มน้าวเก่งทำให้ดูมั่นใจน่าไว้ใจ ตรงกันข้าม คนจริงใจที่มักจะพูดตรงพูดจริงแม้เราฟังแล้วอาจไม่สบายใจ ไม่เก่งสร้างภาพ ไม่รู้จักประจบ แสดงความหวังดีแบบตรงไปตรงมา ซึ่งบางครั้งคนฟังอาจไม่ชอบ คนเรามักเลือกความสบายใจมากกว่าความจริงใจ เพราะความจริงบางอย่างเจ็บ แต่คำเท็จที่รื่นหูกลับฟังง่ายกว่า แต่สุดท้ายความจริงใจจะยืนยาวกว่าคำพูดสวยหรูเสมอ แม้จะไม่ชนะใจใครง่ายๆ แต่จะชนะใจคนที่ควรค่าจริงๆ ในระยะยาวซึ่งต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เว่ยเจิง ขุนนางยอดนักค้าน ของจักรพรรดิถังไท่จง